สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ JJu family นะคะ จะพาเดินชมต้นไม้นะคะ ที่บ้านนะคะ แล้วก็คือที่สวน bananafox นั่นเองนะคะ เพราะว่าทำที่บ้านให้เป็นสวนนะคะ มีแบบสวนต้นไม้นะคะ เยอะแยะมากมายอลังการนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ นะคะ ก็จะคือ หูช้างนะคะ บอนหูช้าง ด่างเหลืองนะคะ นี่ก็จะคือต้นพวกนี้นะคะ นี่นะคะ จะให้ดู นี่นะคะ พวกนี้ก็คือบอนหูช้างนะคะ นี่ค่ะ คือบอนหูช้างนะคะ โซนนี้นะคะ ในนั้นก็จะมีนะคะ นี่นะคะ นี่คือเกาะเพชรเจ็ดสีนะคะ ก็จะเริ่มออกดอกแล้วด้วย ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ คือต้นไม้บ้านเรานะคะ แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ งามนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไหมทองนะคะ เป็น ลายไหมทอง ทอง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  นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าคนพรวนหรือว่าน้องหมาพรวนดินกันแน่นะคะเนี่ยนะคะ ไหมทองลายเขาก็จะแบบ สุดจี๊ดสุดจ๊าดประมาณนี้นะคะ ลายของเขานะคะ สวยงามนะคะ ไหมทองนี้ก็จะมีลูกนะคะ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นนั้นน่าจะเป็นต้นแม่ขุดลูกไปแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะอีกต้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็น ลายพวกพายุลายฮาร์ปสมัยก่อนนะคะ รุ่นแรกๆนะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ ยังมีเสน่ห์อยู่นะคะ ยังสวยและมีเสน่ห์อยู่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะพา อันนี้ก็คือพวกลายธรรมดานะคะ พวกลายเม็ดฝนธรรมดาทั่วไปนะคะ นี่คืออีพี กายร่างใหญ่มากแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะในสวนดงกล้วยนะคะ จะพาเข้าไปดูนะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเสือภูเขานะคะ เพิงพวกลายภูเขาอย่างนี้นะคะ ภูเขาก็จะมีแบบลายตามสไตล์ของเขา อันนี้ก็ เป็น ลายเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะใครว่าเกี่ยว <laughs> เดี่ยงลูกหลังป่ะ นี่นะคะ คือลูกๆเขานะคะนี่คนนี้ก็เป็นเพิงภูเขานะคะ นี่ก็เพิงภูเขา เพิงภูเขาก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้คือราชาวากิวนะคะ ตัดใบ ออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ มันแทรกมันนะคะ มันคือลายแทรกมัน นี่คือผลจากพายุมานะคะ ต้องตัดใบกันแบบเหี้ยนเลย พายุมาลมพัดแรงมากนะคะ ใบหักใบงอหมดนะคะเนี่ย กล้วยกล้วยนะคะ พวกนี้ก็คือกล้วยนะคะ ลายนะคะ ลายต่างๆนะคะ เหมือนเซอร์เดอร์มากเลย เหมือนทหารมากเลยค่ะเนี่ย ลายนะคะ จี๊ดจี๊ดจัดๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือจะให้ดูแบบ เหมือนแบบ นี่นะคือคือในสวนนะคะ ก็ถือว่า มีเยอะ มากมายหลากหลายต้นเหมือนกันนะคะ บริเวณก็จะมีโรงเพาะชำหนึ่งโรงเพาะชำสองนะคะ บริเวณรอบๆเราจะไปดูไม้ของเรากันนะคะ นี่นะคะ ก็จะแบบ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรก็ สกิดต่อมทักทายมาได้นะคะ แต่เราว่าทีคิงสวย นะคะ นี่ก็จะเป็นสวนเล็กๆของเรานะคะ อันนี้สาเหตุที่ลมพัดแล้วยังไม่ได้ปลูกนะคะ มันหัก ใบมันใหญ่มากเลย มันหักนะคะ พายุ พายุเข้านะคะ แบบ พังทลายกันไปเลย นี่คือสวน น้อยๆไม่ใช่ ก็เป็นการออกกำลังกายของเรานะคะ สวนข้างบ้านนะคะ มีกวักพระพรหมแบบหืมใบกำลังมาเลยเนี่ย ต้นนี้ด่างทุกใบเลยนะคะนี่ ช้ำน้ำด่าง ด่าง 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 และด่างนะคะ เพราะว่าดูจากก้านเขานะคะ ต้นนี้ด่างทุกใบเลยนะ ต้นนี้ไม่ด่างทุกใบนะคะ เขาจะเผือกๆหน่อย ใบเสน่ห์เขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างบ้านน้อยๆของเรานะคะ ช้ำไปเรื่อยนะ ยังรอดนะคะ น้องเจขุดพัง ต้นนี้ ต้นนี้แบบโอ้โห แต่คือใบมันใหญ่มากเลยนะคะ ใบมันใหญ่มากเลย นี่ค่ะ นี่เขาก็ตัดออกให้เพราะว่าจะได้มีแสง แต่เราไม่ได้ชอบแสงนะ เพราะว่า มันร้อนนะ เล็กน้อยๆนะคะ โซน อาจจะรกนิดนึงนะ ตามประสาทำไปเรื่อยเอฟไปเรื่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ร่มรื่น แล้วก็จะเป็นสวนหินน้อยๆของเรานะคะ สวนหินน้อยๆนะ สวนหินน้อยๆของเรา ไม่ได้จำชื่อแล้วจำชื่อไม่ได้น่าจะเป็นถังทองป่ะนะ อันนี้เสมาด่าง อันนี้จะเป็นเสมาด่าง ด่าง ด่างจริงนะเนี่ย เนี่ยเขาด่างนะเนี่ย อ้าวว่าเขาไม่ด่างนะ เขาด่างนะ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ นี่เขาบอกนำเข้า นี่ก็จะเป็นอีกอย่าง แล้วก็ส่วนอันนี้ ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำไป นิดหน่อยๆกระจุกกระจิกนะคะ มีมะละกอนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ของผมก็จะเยอะหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะข้ามไปบนศาลา จะพาไปดูบนศาลากันนะ ตรงนี้ก็มีนะ ข้างบ้านตอนนู้นที่เจทำพัง พาไปบนดูบนศาลากันนะคะ บนศาลา พวกนี้ก็โดนผลกระทบนะ พายุ แก้วพวกเนี้ยแตกไปเยอะเหมือนกัน โดน พายุล้ม กระจุยกระจายกันเลยแหละทีเดียวนะคะ เริ่มงามแล้วนะช่อเก้าชั้นนะคะ นี่นะคะ มันมีทายาทสักทีนะ นี่ค่ะ วันนั้นพายุมาแรง นี่ อันนี้ล้ม อันนี้ไม่ล้ม ตรงนี้นี่ล้มลงมาพังหมดเลยนะคะ พังระเนระนาดหมดเลยนี่ ล้มนี่ เอาชั้นวางตรงนี้ แล้วมันลมพายุมาขึ้น พังหมดเลยนะคะ นี่ของเราก็กำลังออกดอกงอกน้ำนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ เป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆของเรานะคะ อันนี้พี่แนนให้นะคะ ส่วนของเราก็มีเพราะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนริมรั้วนะคะ เขาก็ขยายต่อไปนะคะ ขยายอย่างต่อเนื่องนะคะ ขยายกล้วยแดงนะคะ ขยายแบบ อย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่า มันก็ขายไม่ค่อยออกเนาะ <laughs> ราคามันลงนะคะ ก็ขยายไปนะคะ มีลองกองด้วยนะ โอ้ยลูกเต็มเลยลองกอง เนี่ยขยายนะคะ ขายได้ก็ขาย อันไหนขายไม่ได้ก็จับตั้งแม่ ขยายต่อไปนะคะ นี่ ดู พายุ กระทำชำเรานะคะ อันนี้ก็คือจะสวนหน้าบ้านนะคะ ปลูก กล้วยนะคะ ที่นี่ก็จะกล้วยเป็นหลักนะคะ เพื่อนๆสนใจก็เข้ามาสอบถาม สนใจสั่งซื้อได้นะคะ ชี้เป้าเลยว่าจะเอาต้นไหน แม่ไหน ต้นไหน กิ่งไหนนะคะ ราคานี้คือคุยกันได้นะคะ มีก็เกือบทุก สายพันธุ์นะ ถ้าเป็นกล้วยนะ นี่ก็จะเป็นพวก ที่เนี่ยมันไปหาอะไรเนี่ย นี่นะคะ ก็คือกล้วยนะคะ ก็จะเป็นกล้วยกล้วยหมดเลยนะกล้วยจะเยอะนะคะ มีแดงอินโดเยอะนะคะ ที่นี่เน้นแดงอินโด เพื่อสนใจจะขุดสด หรือว่าจะให้ชำให้ก็มาคุยกันได้นะคะ เพราะที่สวนมีมากมายหลากหลายราคานะคะ ไม่ถึงพันก็มีนะคะ ตอนนี้ราคามันลงแล้วนะคะ ราคาก็คือจะมีทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะ หลักแสนก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าต้นแม่ไอ้ที่มันแบบว่า มีน้อยอะค่ะ ก็ยังราคาก็ยังแพงอยู่ ส่วนอันที่มันมีมากมันมีเยอะมันเกลื่อน เพราะว่าเนื้อเยื่อออกมา มันก็จะถูกปกตินะคะ ข้างบ้านฝั่งนู้นนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะนี่แดงอินโดหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปพาเที่ยวชมต้นไม้ในสวนหรือที่บ้านนะคะ ของ JJu Family ต้องจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาดูที่สวนได้นะคะ มีหลากหลายมากมายสายพันธุ์นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ